นะครับเพราะฉะนั้นที่ออกมาอย่างนี้ก็ ผมก็ชื่นใจนะคิดว่าตรงตามความรู้สึกของคนตรงตามความที่เป็นจริงด้วยนะครับก็โอเคครับครับ
ค่ะ ทีนี้ผลจากนี้ไปจะเป็นยังไง ถ้าลองอ่านคุณสมศักดิ์เนี่ยจะกล้าสวนทางปืนไหม
โอ้ไม่
<chuckles>
กล้าหรอกครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็น่าจะจบในลักษณะที่มติไปแล้วคุณสมศักดิ์เนี่ยให้ความเห็นชอบมา ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยคนที่อาจจะอยู่ในข่ายที่ถูกลงโทษอยู่นะ ตามมติของทางแพทยสภา เส้นทางในการต่อสู้ของเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่า คือผมก็ไม่อยากจะพูดให้ ท่านที่ถูกชี้นะครับว่า พักใบอนุญาตหรือตักเตือนอะไรนี่ท่านเสียกำลังใจนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้มันเป็นกระบวนการของกฎหมายล้วนๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องอื่นแล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าผมแนะนำได้นะ ผมแนะนำให้ท่านรับสารภาพ อย่าไปสู้เลยอย่าไปสู้เลย มันสู้ก็สู้ยากนะครับสิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ
ค่ะ
ในขณะที่คนยังไม่คิดถึงเดี๋ยวผมจะ พยายามบอกเล่าในอนาคตก็คือ ท่านเหล่านี้ครับ 100% นะครับ ท่านถูกดำเนินคดีแน่นอน นะครับเพราะว่า ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยครับท่านเป็นเจ้าพนักงาน นะครับและได้รับคล้ายๆว่าได้รับรองข้อความจริง อันเป็นเท็จ มันมีอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 มาตรา นะครับแล้วก็โทษมันก็ค่อนข้างจะผมก็ใจว่าโทษมัน1 ปีถึง7 ปีหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะโทษมันก็หนักนะครับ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 เพราะฉะนั้นถ้าดิ้นไปเนี่ยมัน
ค่ะ
ได้ย้ายที่นอนนะครับ
ย้ายที่นอนไปไหนคะ
<laughs>
<laughs>
ก็ไปนอน แทนคุณทักษิณนั่นแหละ
ไปนอนแทนคุณทักษิณเลย
เพราะฉะนั้นผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็ผมคิดว่าทำเรื่องนี้ให้มันเป็นกระบวนการนี้เถอะ หมายความว่า ไม่ใช่เฉพาะราชทัณฑ์นะไม่ใช่เฉพาะหมอนะที่ผิดนะ คนเข็นเตียงคุณทักษิณไปโรงพยาบาลถ้าคุณรู้กันว่าแบ่งหน้าที่กันทำเนี่ยไอ้คนขนเตียงคุณทักษิณก็เอามาติดคุกซะด้วยนะ
ค่ะ ก็คือเรียกว่ามันน่าจะมีการสมคบคิดแบบเป็นกระบวนการมันถึงทำออกมาในลักษณะนี้ได้และอาจจะเป็นการวางแผนล่วงหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ผมคิดอย่างนั้นว่ามีการสมคบคิดกันครับครับ
ค่ะ